เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตามนี้เลยครับยี่ห้อ ยี่สิบสามวัตต์นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับไปอยู่กับช่องหนุ่มอีสาน Channel คือเก่านะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ไฟคอกงัวนะครับ ผมมาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ซึ่งเป็นไฟไล่ยุงนะครับ ซึ่งได้ผลอีหลีผมเลยมาให้พี่น้อง แนะนำให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้พี่น้องพาเบิ่งครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ซึ่งเป็นไฟแดงนะครับ พี่น้อง นี่ครับเบิ่งงัวผมในคอกนี่ครับ เห็นบ่นอนในนี่มี มีงัวอยู่นี่ สิบสามตัวนะครับ ที่เคยถ่ายให้เบิ่งนะครับ เป็นคอกงัวของผมเองนะพี่น้อง ใส่ไฟนี่สองหลอด ยุงบ่มีเลยนะครับ เงียบจิ๊บ งัวนอนหลับดีนะครับ แต่ว่าข้างนอก น้องข้างนอกงัวยุงนี่เพียบเลยนะครับ ผมพาเบิ่งทางพี่พี่น้อง นะครับ พี่น้องเบิ่ง ข้อมูลดีๆนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ นี่ มาแนะนำพี่น้องไปใส่ลองเบิ่งนะครับใครอยากใส่ สามารถเรียกซื้อได้อยู่ไอ้ ร้านการเกษตรทั่วไปนะครับ มีขายนะครับ หลอดไฟไล่ยุงนะครับเพราะมองไปจุดไฟบนกลางมุงเขียวให้ยากเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับบางงัว อาจสิมืดแน่นะครับ พี่น้องครับ ว่าเขาก็นอนจังซี่เลยนะครับ นอนหลับดีเห็นปะ พายางครับผม เวลานอนเขานะครับ อาจสิมืดแน่ได้พี่น้องนอนกอกันอยู่ฟังพี่ นี่ นะครับ นะครับนอน หลับนะครับ เปิดไฟซอย ต้องให้ได้เห็น ครับ ครับพี่น้อง เป็นไฟไล่ยุงนะครับ นี่ใส่เห็นบ่บ่มียุง แนะนำเลยครับ ผู้ใดเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่เลี้ยงงัวอยู่ที่สนใจนะครับ ลองมาไปซื้อมาได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งผมพาพี่น้องว่าพี่ ผมไปถอดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นยี่ห้ออีหยังนะครับ บางคนถามว่าเป็นยี่ห้อหยังนะพี่น้อง นะผมไปเปิดยี่ห้อให้เบิ่ง มีขอกใส่สองอันเบิ่งเม็ดอิมซิม ซึ่งยุงนี่หลายแห้งดีเลยพี่น้อง แต่นี่บ่มียุงเลยครับได้ผลนี่ดีเลยเฮ็ดให้เบิ่งครับเนี่ย มาถ่ายให้เบิ่งครับ นะครับ นอนอยู่นี่มีแต่งัวนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปถอดหลอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปขโมยไปเข่าทางคุณ นะ ข้างนอกนี่ยุงว่ามันนี่ครับยางเต็มเลยนี่ นะครับผมไปเข้าไป ถอดให้พี่น้องเบิ่ง ถือ กล้องไว้ ผมไปถอดให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้เบิ่ง จะได้เห็น นี่ครับเห็นปะ เห็นปะกล่องซูมใส่เห็นปะ นี่ครับยี่ห้อมันครับ บี โอ บู นะครับ นี่นะครับ เห็นปะ นี่ได้พี่น้องในกล่องเลยนะครับนี่ เป็นขวด อี ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ ตามนี้เลยครับยี่ห้อ ยี่สิบสามวัตต์นะครับ เออยี่สิบสามวัตต์ประหยัดไฟมากๆเลยนะครับนี่แบบนี้ อี ยี่สิบเจ็ด ขวดเป็นขวดคือ อี ยี่สิบเจ็ดคือเป็นขวดมันครับ ยี่สิบสามวัตต์ก็เป็นกำลังใส่ไฟยี่สิบสามวัตต์นะครับประหยัดอยู่นะครับ เนี่ยยี่ห้อนะครับใครอยากสนใจยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับยี่ห้อมัน ครับให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับ นี่ หลอดประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้นะครับราคาอาจจะบ่คือกันนะครับ นี่ อ่ะเบิ่งตรงนี้อีกทีนึงครับ ข้อมูลนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงไปในคลิปนะครับว่าซื้อยี่ห้อมันนะครับ พี่น้องไปหาซื้อเรียกซื้อ มาใส่ได้นะครับ บ่มียุงเลยนะครับนี่ ผมใส่ขึ้นกันนะพี่น้องเนาะ นะครับ นะครับ ผมใส่ขึ้นแล้วนะครับ งัวคนกันนอนสบายเลยนะครับ เดี๋ยวยี่ห้อเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวจะแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง พี่น้องได้หาซื้อได้ตามนี้นะครับ บ่มียุงเลยปกติงัวฤดูนี้ยุงมันหลายแฮงอีหลีนะครับ ใส่นี่ได้ผลดีๆครับเกินคาด งัวนอนหลับดีเลยครับ นี่ หลอดฝุ่นคือกันนะครับ นี่ใส่มาสองปีแล้วพี่น้อง ยังคือเก่าอยู่ เนี่ยได้ผลนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ เอาความรู้เอาความรู้ดีๆมาแนะนำให้พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ